J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะมาพบกับคุณครูตองอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูตองจะพาเด็กๆมาเรียนกิจกรรมบูรณาการ สาระที่ควรเรียนรู้ เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ เรายังอยู่หน่วยที่เจ็ดนะคะ ฉันมีมารยาทนะคะ วันนี้คุณครูตองจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องที่ห้านะคะ การรับส่งของ อ่าแต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆครูตองนะคะ มีเพลงมาเปิดให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ
When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child. When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child. When I meet everyone, I say hello, Hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child. When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child.
อ่าเด็กๆคะฟังเพลงจบแล้วนะคะ ต่อไปครูตองนะคะ ก็มีนิทานสนุกๆนะคะ มาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เป็นนิทานส่งเสริมความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ เด็กๆ ชื่อเรื่องว่าต้นฉบับขอบคุณจ้า เรื่องโดยพี่กุจจี ภาพโดยพี่แมลงปอ ต้นฉบับรักแม่รักพ่อ กอดคอหอมแก้มฟอดฟอด พ่อแม่ก็หอมแก้มลูก ครอบครัวผูกพันรักกันตลอด ต้นฉบับขอบคุณพ่อแม่ ที่ช่วยดูแลลูกอย่างยอดเยี่ยม ต้นฉบับไหว้พ่อไหว้แม่ แล้วไปนั่งแช่อยู่ในอ้อมกอด ต้นฉบับรักปู่รักย่า พ่อบอกว่าปู่ย่าสุดยอด เลี้ยงลูกหลานจนแก่เฒ่า ปู่ย่าของเราสุดยอดสุดยอด ต้นฉบับไหว้ขอบคุณปู่ย่า ปู่จ๋าย่าจ๋า มาหนูขอกอด ปู่จ๋าช่วยทำม้าก้านกล้วย ให้หนูขี่ด้วย หนูแถมให้หนึ่งฟอด ต้นฉบับรักยายรักตา แม่บอกว่าตายายสุดยอด เลี้ยงลูกหลานจนแก่เฒ่า ตายายของเราสุดยอดสุดยอด ต้นฉบับขอบคุณยายตา ยายจ๋าตาจ๋า มาหนูขอกอด ยายจ๋าช่วยปั้นตุ๊กตา เป็นรูปม้า ที่แปลว่าฮอต ต้นฉบับรักลุงป้าน้าอา พ่อบอกว่าลุงป้าน้าอาสุดยอด ช่วยดูแลปู่ย่าตายาย เลี้ยงหลานใส่ใจ ห่วงใยตลอด ต้นฉบับขอบคุณลุงป้าน้าอา ที่ดูแลหนูมาไม่มีอิดออด ลุงป้าน้าอาของหลานเล่านิทานได้สนุกสุดยอด ต้นฉบับรักคุณครู ผู้ให้ความรู้ได้อย่างสุดยอด คุณครูสอนให้อ่านเขียน ต้นฉบับภาคเพียรมาเรียนตลอด ต้นฉบับขอบคุณคุณครูที่เมตตาหนูสุดยอดสุดยอด ต้นฉบับสัญญากับคุณครู ว่าหนูจะเป็นเด็กดีตลอด ใครๆก็ชมหนักหนา ต้นฉบับน่ารักสุดยอดสุดยอด ไหว้ก็สวยพูดก็เพราะ ต้นฉบับหัวเราะก่อนขอบคุณจ้า อานิทานเรื่องต้นฉบับขอบคุณจ้าได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอ่าต้นฉบับนะคะเป็นเด็กดีมากๆเลยนะคะพูดจาไพเราะนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆครูตองก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องการรับส่งของนะคะ ให้เด็กๆดูภาพแรกนะคะเป็นภาพเด็กส่งของให้ผู้ใหญ่ที่ยืนอยู่นะคะ อ่าภาพนี้นะคะ เดี๋ยวครูตองนะคะก็จะอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ อ่ะผู้ส่งของเดินเข้าไปใกล้ย่อตัวลง น้อมตัวส่งของให้แล้วไหว้ ผู้รับของถ้าเป็นผู้ใหญ่ให้รับของมา แล้วถ้าเป็นเด็กรับของจากผู้ใหญ่ ควรแสดงความเคารพและขอบคุณด้วยการไหว้ ภาพต่อไปนะคะเด็กๆเป็นภาพเด็กส่งของให้ผู้ใหญ่ที่นั่งเก้าอี้นะคะ อ่ะผู้ส่งของเดินเข้าไปใกล้ๆย่อตัวลงแล้วคุกเข่าส่งของและไหว้ ผู้รับของรับของด้วยสองมือถ้าผู้รับเป็นเด็กจะต้องไหว้ก่อนรับของ ต่อไปนะคะเป็นภาพเด็กส่งของให้ผู้ใหญ่ที่นั่งกับพื้น ผู้ส่งของเข้าไปใกล้และนั่งพับเพียบ หรือคลานเข้าไปใกล้วางของแล้วยกมือไหว้ก่อนส่งของ ผู้รับของรับด้วยสองมือหากผู้รับเป็นเด็กควรยกมือไหว้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่ส่งของให้ อ่าเด็กๆคะครูตองก็ได้ นำภาพนะคะการส่งของให้ผู้ใหญ่มาให้เด็กๆได้ดูนะคะ อ่าเด็กๆคะต่อไปนะคะครูตองก็จะพาเด็กๆนะคะมาทำแบบฝึกหัดนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปทำกันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบใบงานขึ้นมาใบงานเสริมทักษะอนุบาลสามเป็นหัวเป็นสีนี้นะลูกเปิดมาที่หน้าห้าสิบสามนะคะใบงานนะคะเปิดมาที่หน้าห้าสิบสามนะคะนี่สีแบบนี้นะคะด้านหัวนะคะ หน้าห้าสิบสามนะคะ เด็กๆดูภาพการจัดงานวันผู้สูงอายุที่โรงเรียนของพี่โต มีเด็กเตรียมของขวัญมาให้ผู้สูงอายุ โดยแจกให้ผู้สูงอายุ คนละสองชิ้น แล้วช่วยพี่โตนับเพิ่มครั้งละสองโดยเขียนเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อ่ะนับเพิ่มครั้งละสองอ่าเด็กๆดูนะคะอันนี้ก็คือการจัดงานวันผู้สูงอายุนะคะแล้วเด็กๆนะคะก็จะให้ของขวัญผู้สูงอายุคนละสองชิ้นอ่าคนละสองชิ้นนะคะอ่ะมาดู จุดเริ่มต้นคือตัว J นะคะอ่ะ มีอ่ะพี่โตให้ไปแล้วสองชิ้นอ่ะเพิ่มไปอีกสอง เด็กๆดูนะคะกล่องของขวัญตัวนี้เท่ากับสองชิ้นนะคะกล่องใหญ่หนึ่งกล่องเท่ากับสองชิ้น อ่ะสองเพิ่มไปอีกสองนะคะสองแล้วสองแล้วเพิ่มไปอีกสองสองแล้วสามสี่อ่าตรงนี้ต้องใส่เลข สี่นะคะเด็กๆ ต่อไปสี่เพิ่มไปอีกสองสี่แล้วห้าหกอ่าเขาเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะหกเพิ่มไปอีกสองหกแล้วเจ็ดแปดอ่าแปดแล้วนะคะ แปดเพิ่มไปอีกสองแปดแล้วเก้าสิบอ่ะตรงนี้ต้องเป็นเลขสิบนะคะเด็กๆ ต่อไปสิบเพิ่มไปอีกสองสิบแล้วสิบเอ็ดสิบสองอ่ะสิบสองเขาเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปสิบสองเพิ่มไปอีกสองนะคะสิบสองแล้วสิบสามสิบสี่อ่ะเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะสิบสี่ สิบสี่เพิ่มไปอีกสองสิบสี่แล้วสิบห้าสิบหกนะคะเด็กๆเพิ่มไปอีกสองเป็นสิบหกนะคะ อ่ะสิบหกเพิ่มมาอีกสองนะคะสิบหกแล้วสิบเจ็ดสิบแปดนะคะ ตรงนี้เป็นสิบแปด สิบแปดเพิ่มมาอีกสองเป็นสิบเก้ายี่สิบนะคะอ่ะยี่สิบได้เขียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆอ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ห้องตัวเองให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อ่าเด็กๆคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือบูรณาการขึ้นมานะคะแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้าห้าสิบหกนะคะหยิบหนังสือบูรณาการเปิดมาที่หน้าห้าสิบหกหน้านี้เลยนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆหยิบหรือยังเอ่ย หยิบแล้วนะคะ เด็กๆดูภาพผู้ใหญ่และเด็กที่รับส่งของกันซึ่งเป็นภาพเงาสะท้อนจากน้ำแล้วเขียนวงกลมล้อมรอบภาพตัวเลือกอ่าเรามาดูนะคะว่าภาพเงาสะท้อนจากน้ำภาพไหนนะคะที่จะเป็นภาพที่ถูกต้องนะคะเด็กๆอ่ะเรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นเด็กเด็กเด็กผู้ชายคนนี้กำลังเอาพานให้คุณครูนะคะ อ่ายื่นพานให้คุณครูนะคะคุณครูยืนอยู่ตรงนี้ เด็กยื่นพานยืนอยู่ตรงนี้อ่ะ นะคะเรามาดูเงาสะท้อนจากน้ำอ่ะเรามาดูข้อแรกนะคะ กอไก่อ่าคุณครูยืนอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมคะอ่าถูกต้องนะคะนี่ยืนที่เดียวกันอ่าเด็กยืนอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องไหมคะถูกต้องนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูข้อขอไข่ ขอไข่คุณครูยืนอยู่คนแรกอันนี้ไม่ถูกต้องขอไข่ตัดทิ้งไปเลยขอไข่ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะขอไข่ผิดแล้วต่อไปมาดูคอควายอ่ะคุณครูยืนอยู่ตรงนี้ถูกต้องเด็กยืนอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องนะคะสองข้อนี้ถูกต้องนะคะเด็กๆสังเกตดูว่ามีตรงไหนที่ ภาพนี้ไม่เหมือนกันบ้างเอ่ย อ่ากอไก่กับคอควายมีตรงไหนไม่เหมือนกันคะ ก็คือตรง ขาของเด็กผู้ชายใช่ไหมลูกขาของเด็กผู้ชายคนคอควายยืนตรง กอไก่ย่อลงมาก้าวขาออกมาแล้วย่อนิดหนึ่งอ่ะมาดูภาพตัวอย่าง ภาพนี้น้องผู้ชายคนนี้ก็คือก้าวขาออกมาแล้วย่อนิดหนึ่งก็คือ กอไก่นั่นเองนะคะให้เด็กๆวงกลมกอไก่นะคะ นี่นะคะภาพที่ถูกต้องต่อไป ข้อที่สองนะคะเด็กๆอ่ะคุณครูนั่งอ่าน้องผู้ชายก็นั่งแล้วยื่นผ่านให้นะคะคุณครูคืออยู่คนแรกนะคะ อ่ามาดูนะคะ กอไก่คุณครูอยู่คนแรกไหมคะ ไม่ใช่ อ่าผิดแล้วนะคะเด็กๆกอไก่ตัดทิ้งไปเลยต่อไปมาดูขอไข่ ขอไข่ครูอยู่คนแรกไหมคะ ไม่ใช่อีกแล้วนะคะข้อนี้ก็ขอไข่ตัดทิ้งไปเลยนะคะต่อไป คอควายอ่าคุณครูอยู่คนแรกอ่าคุณครูอยู่คนแรกแล้วเด็กผู้ชายอยู่คนที่สองนะคะยืนผ่านให้ ข้อที่สองให้เด็กๆวงกลมคอควายนะคะ นี่นะคะต่อไปข้อที่สามนะคะ อ่ะคุณครูนั่งบนเก้าอี้นะคะเด็กๆอ่ะน้องผู้ชายก้าวขาออกมาแล้วย่อยื่นผ่านให้คุณครูคุณครูก็คือคนแรกนะคะคุณครู คนที่หนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆสังเกตดูผู้ชายดีๆนะเด็กผู้ชายแล้วก็คุณครูนะคะมาดูกอไก่นะคะคุณครูคืออยู่คนที่หนึ่งถูกต้องไหมคะ กอไก่ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องนะคะเด็กๆอ่ากอไก่ก็คือต้องเป็นคุณครูอยู่ตรงนี้แต่อันนี้ไม่ถูกกากบาททิ้งไปเลย ต่อไปขอไข่ อ่ะคุณครูอยู่คนที่หนึ่งถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วน้องผู้ชายอยู่คนที่สองก้าวขาย่อเหมือนกันใช่ไหมคะ อ่าขอไข่ถูกต้องมาดูคอควายนะคะ คอควายคุณครูอยู่คนที่หนึ่งอ่าต่อไป เด็กผู้ชายอยู่คนที่สองกำลังก้าวขายื่นพานให้เหมือนกันเลย อ่าระหว่างคอไข่แล้วก็คอควายเด็กผู้ชายยื่นเท้าคุณครูนั่งถูกต้องหมดเลยค่ะเด็กๆแล้วเด็กๆสังเกตดูว่าตรงไหนที่ไม่เหมือนกันคะ อ่ามีใครมองเห็นแล้วบ้างเอ่ย ระหว่างคอไข่และคอควายอ่ามีจุดที่แตกต่างกันก็คือ ผมของเด็กผู้ชายคนหนึ่งมี ผมสองเส้นชี้ออกมาคนหนึ่งไม่มีนะคะเด็กๆอ่ะแล้วภาพตัวอย่างมีไหมคะ ภาพตัวอย่างมีแสดงว่าขอไข่คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะให้เด็กๆวงกลมขอไข่นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สี่นะคะเด็กๆอ่าตอนนี้เป็นเด็กผู้หญิงนะคะกำลังย่อแล้วก็ยื่นพานให้คุณครูนะคะคุณครูยืนอยู่นะคะ อ่าเด็กๆคะอ่ะคุณครูยืนอยู่คนแรกอ่ะหนึ่งนะคะคุณครูยืนอยู่คนแรก หนึ่งถูกต้องนะคะ แล้วย่อขานะคะอ่ายื่นพานให้ครูอ่ะต่อไปมาดูขอไข่คุณครูยืนอยู่คนแรกถูกต้องไหมคะแล้วเด็กผู้หญิงกำลัง ก้าวขายื่นให้คุณครูอ่าส่วนคอควายคุณครูต้องอยู่คนแรกอันนี้คอควายตัดทิ้งไปก่อนเรามาดูความแตกต่างระหว่างกอไก่แล้วก็ขอไข่ เหมือนกันเลยนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆสังเกตดูว่าตรงไหนนิดเดียวนะคะที่ไม่เหมือนกันระหว่างกอไก่กับขอไข่ อ่าให้เด็กๆสังเกตดูขาของเด็กผู้หญิงนะคะ ขาของเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังย่อขาหัวเข่าเขาติดกับขาเลยใช่ไหมคะแต่รูปที่สอง เขาก้าวขานะคะเขาไม่ได้ย่อนะคะเด็กๆอ่าข้อนี้ก็คือกอไก่นั่นเองนะคะให้เด็กๆวงกลมกอไก่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะหยิบใบกิจกรรมสร้างสรรค์ขึ้นมานะคะให้เด็กๆเปิดไปที่หน้ายี่สิบเอ็ดนะคะ หน้ายี่สิบเอ็ดนะคะให้เด็กๆทำกล่องของขวัญสำหรับใส่ของตามขั้นตอนที่กำหนดให้นะคะหน้านี้นะคะให้เด็กๆทำกิจกรรมตามขั้นตอนเลยนะคะเด็กๆ อ่าวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนเรื่องการมีมารยาทในการรับส่งของกับผู้ใหญ่นะคะ อ่าเด็กๆคะถ้าเด็กๆนะคะทำเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตองด้วยนะคะ อ่าวันนี้นะคะครูตองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child. When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child. When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child.
When I meet everyone, I say hello, hello, hello. When I do something wrong, I say sorry, sorry, sorry. I always say thank you when I get a present. Everybody always say I'm a good child.